เราอยู่ในยุคที่วิทยาศาสตร์งอกเงยอย่างถึงขีดสุด อะไรที่เคยเป็นเพียงนิยายกลับกลายเป็นความจริงในปัจจุบัน เราอาศัยอยู่ในโลกใบกลมๆนี้อยู่ทุกวัน และแน่นอนว่าโลกต้องกลมอยู่แล้ว แต่ทำไมยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าโลกแบนอยู่ แม้ว่าเราจะพิสูจน์จนหมดข้อสงสัยได้เป็นเวลากว่าร้อยๆปี หรือในหลายๆอารยธรรมก็เก็ตไอเดียนี้มามากกว่าพันปีด้วยซ้ำ จำเป็นหรือไม่ที่พวกเราจะรังเกียจคนที่มีแนวคิดต่างเช่นนี้ พวกเขาเบาปัญญาหรือมีจุดยืนที่มั่นคง การทำความเข้าใจในจุดยืนของชาวโลกแบนอาจเป็นกุญแจหนึ่งที่ทำให้เรายอมรับคนเห็นต่างโดยไม่บีบคอกันตายซะก่อนนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะกลมหรือแบนก็ไม่มีสาระสำคัญเท่ากระบวนความเชื่อของมนุษย์ในการรับรู้ข้อมูลใหม่ๆอันย้อนแย้งไม่ได้ยอมรับข้อเท็จจริงกันง่ายๆ ทฤษฎีสมคบคิดจึงไม่ใช่เรื่องใหม่ หลายประเด็นไม่ได้สร้างผลเชิงลบต่อสังคม เช่นเดียวกับกลุ่มโลกแบนที่ไม่ค่อยถูกโจมตีจากประชาสังคมมากนัก หลายคนมองว่าเรื่องนี้เป็นความจริงทางเลือกซะมากกว่าด้วยซ้ำกลุ่มคนผู้เชื่อเรื่องโลกแบนมีจำนวนไม่น้อยในหลายๆประเทศที่ปักใจเชื่อว่าโลกของเรานั้นไม่ได้เป็นทรงกลมตามที่นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์เอาไว้ แต่แบนราบเหมือนจานหรือแผ่นดิสตามที่คัมภีร์เก่าแก่ทางศาสนาได้ระบุไว้ต่างหาก แม้นักปราชญ์ชาวกรีกจะสามารถพิสูจน์ได้ตั้งแต่ สามร้อย ปีก่อนคริสตกาลแล้วว่าโลกนั้นมีสันฐานเป็นทรงกลมและยังทราบขนาดของเส้นรอบวงอีกด้วยแต่ชาวสมาคมโลกแบนกลับรื้อฟื้นความเชื่อแบบโบราณขึ้นมาอีกครั้งในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยกลุ่มคนเหล่านี้มีความเคลื่อนไหวมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตามแนวคิดโลกแบนนั้น จุดศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ ส่วนทวีปแอนตาร์กติกาซึ่งควรจะเป็นที่ตั้งของขั้วโลกใต้กลับมีลักษณะเป็นกำแพงน้ำแข็งล้อมรอบโลกเอาไว้ จึงยังไม่เคยมีนักเดินทางคนใดตกขอบโลกตายท้องฟ้าด้านบนของโลกที่แบนราบมีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรวนรอบกันและกัน โดยโลกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโคจรของดวงดาวในระบบสุริยะนี้เลย ทำให้น่าสงสัยว่าหากโลกมีรูปทรงเป็นจานแบนตามที่กล่าวมานี้จริงๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น ข้อมูลจาก บี บี ซี News บอกว่าถ้าโลกของเราแบน หนึ่งเลยโลกจะไร้แรงโน้มถ่วงค่ะ ในโลกที่เป็นทรงกลมนั้นแรงโน้มถ่วงจะกระทำต่อวัตถุทุกสิ่งและมนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยจะยึดเราไว้กับพื้นในแนวตั้ง ไม่ว่าจะอยู่ณตำแหน่งใดบนโลกนี้ แต่หากโลกสามารถเป็นทรงแบนได้นั่นย่อมแสดงว่าแรงโน้มถ่วงไม่มีอยู่ เพราะแรงโน้มถ่วงที่มีทิศทางเข้าหาใจกลางโลกจะดึงให้โลกเป็นทรงกลมอยู่เสมอ แต่ชาวโลกแบนอาจจะบอกว่าแรงโน้มถ่วงในแบบของเขามีทิศทางพุ่งเข้าหาขั้วโลกเหนือที่ตรงกลางจานแบน แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ แรงโน้มถ่วงจะกระทำต่อทุกสิ่งในแนวราบ และยิ่งอยู่ห่างออกไปจากขั้วโลกเหนือมากเท่าไหร่ วัตถุจะยิ่งถูกดึงให้เอนราบลงมากเท่านั้น ซึ่งนั่นจะทำให้เราตั้งตัวตรงไม่ได้อีกต่อไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่สองถ้าหากว่าโลกแบน ก็คือโลกจะขาดชั้นบรรยากาศค่ะ เมื่อขาดแรงโน้มถ่วงแล้ว โลกทรงแบนก็ไม่อาจจะยึดเหนี่ยวชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้ได้ นั่นหมายความว่าท้องฟ้าจะมืดดำในทันที เพราะไม่มีก๊าซที่ช่วยกระเจิงแสงอาทิตย์ให้ท้องฟ้าดูสว่างไสว และสามารถมองเห็นเป็นสีฟ้าสดใสได้ในเวลากลางวัน เมื่อไม่มีชั้นบรรยากาศ สิ่งมีชีวิตย่อมขาดอากาศหายใจ แรงดันบรรยากาศบนโลกก็จะหมดลง ทำให้จุดเดือดของน้ำต่ำลงมากตามไปด้วย ดังนั้นแหล่งน้ำต่างๆและน้ำที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายจะระเหยหายไปในชั่วพริบตา สาม จะเกิดสภาพอากาศแบบพิสดารขึ้น หากแรงโน้มถ่วงแบบโลกแบนมีทิศทางพุ่งเข้าหาศูนย์กลางที่ขั้วโลกเหนือ ฝนจะไม่ตกลงมาถึงพื้นดินในแนวตรงอีกต่อไป แต่จะตกในแนวเฉียงและลงแตะพื้นที่ตรงกลางจานแบนเท่านั้น นั่นหมายความว่าสภาพอากาศตามปกติของโลกทรงกลมทุกวันนี้จะเกิดขึ้นบนโลกแบนเฉพาะบริเวณใจกลางเท่านั้น ในขณะที่บริเวณรอบนอกจะไม่มีน้ำอยู่เลยเหตุการณ์ที่สี่ที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะหลงทิศหลงทางกันทั้งโลกเลยค่ะ โลกที่มีรูปทรงแบบนั้นไม่เปิดทางให้สิ่งใดสามารถโคจรวนรอบมันได้ จึงเป็นไปได้สูงว่ามนุษย์จะไม่มีดาวเทียมไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมสำหรับการสื่อสารโทรคมนาคม หรือดาวเทียมนำร่องที่ช่วยบอกพิกัดภูมิศาสตร์บนโลก ดังนั้นผู้คนที่อยู่กันบนโลกทรงแบนอาจจะหลงทิศหลงทางได้ง่าย เพราะจะไม่มีอุปกรณ์ จี พี เอส ใช้นั่นเอง ข้อที่ห้านะคะคือการเดินทางไปสถานที่บางแห่งจะไม่มีวันถึงจุดหมาย การเดินทางบนโลกแบนที่ถูกจำกัดด้วยสภาพภูมิศาสตร์จะกินเวลายาวนานขึ้นกว่าบนโลกทรงกลมอย่างมากค่ะ เพราะเรานั้นไม่สามารถนั่งเครื่องบินและใช้ทางลัดที่ใกล้ที่สุดตัดตรงไปยังจุดหมายปลายทางได้ เช่นการเดินทางจากประเทศออสเตรเลียไปยังสถานีวิจัยบนทวีปแอนตาร์กติกา หากโลกแบนซะแล้วการเดินทางนี้จะกินเวลายาวนานมากๆ เพราะต้องบินข้ามแถบอาร์กติกทั้งหมด รวมทั้งภูมิภาคอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ด้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่หกหากโลกแบน นั่นก็คือเราจะไม่มีแสงเหนือและเราจะถูกย่างจนไหม้เกรียม กระแสเหล็กหลอมละลายที่ไหลวนอยู่ในแก่นโลกทรงกลมนั้นทำให้เรามีสนามแม่เหล็กโลกเป็นเกราะป้องกันอันตรายจากรังสีในห้วงอวกาศและลมสุริยะ หากโลกกลายเป็นทรงแบนซะแล้ว การไหลวนของโลหะหลอมเหลวที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลกย่อมไม่มีอยู่ ผลอันเลวร้ายที่ตามมาก็คือสรรพชีวิตจะถูกเผาไหม้รวมทั้งปรากฏการณ์แสงเหนือหรือออโรราที่สวยงาม ซึ่งเกิดจากอนุภาคมีประจุชนเข้ากับสนามแม่เหล็กโลกก็จะไม่มีอีกต่อไปด้วย นอกจากนั้นในตอนกลางคืนเราจะไม่อาจแบ่งซีกโลกเหนือและใต้ได้ เมื่อมนุษย์ในโลกทรงกลมสังเกตดูท้องฟ้าในยามค่ำคืน พวกเขาจะพบว่าการมองเห็นกลุ่มดาวต่างๆนั้นผิดแผกออกไประหว่างคนที่อยู่ในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ แต่สำหรับการดูดาวบนโลกที่เป็นทรงแบนแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดค่ะ เพราะคนทั้งโลกจะสามารถมองเห็นท้องฟ้าแบบเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ณตำแหน่งใดก็ตาม แม้จะฟังดูเป็นเรื่องดีนะคะ แต่การสังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์บนโลกแบนนั้นมีข้อจำกัดยิ่งกว่าโลกกลมมาก เพราะท้องฟ้าหลายส่วนจะถูกปิดกั้น จนต้องอาศัยกล้องโทรทัศน์อวกาศออกไปส่องดูที่นอกโลกแทน และสิ่งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นถ้าหากโลกแบน ก็คือโลกจะปลอดพายุเฮอริเคนค่ะ การที่โลกทรงกลมหมุนรอบตัวเองนั้นจะทำให้เกิดปรากฏการณ์คอริออลิส ซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางของลมพายุพลังทำลายล้างสูงอย่างเฮอริเคน ไต้ฝุ่นหรือไซโคลน โดยปรากฏการณ์นี้จะทำให้พายุในซีกโลกเหนือหมุนและเคลื่อนที่ไปทางซ้ายแบบทวนเข็มนาฬิกา ในขณะที่พายุในซีกโลกใต้จะหมุนและเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้าม แต่ถ้าหากโลกของเราเป็นทรงแบน พายุหมุนที่น่ากลัวเหล่านี้ก็จะไม่มีอีกต่อไป มีคำกล่าวที่ว่าภายใต้สังคมที่มีรากฐานของความคิดวิตกกังวล มักมีความเชื่อที่บิดเบือนผิดรูปอยู่เสมอ อาจกล่าวได้ว่าเราทุกคนล้วนมีทฤษฎีสมคบคิดอยู่ในใจอยู่แล้วเป็นทุนเดิม แต่ก็ควรมองให้เป็นเฉด มีสเปกตรัมที่มีความเข้มและหนาบางหลายระดับ บางความเชื่อสุดโต่งไปอาจอยู่ไม่ได้นานในสังคม แต่บางความเชื่อที่เชื่อมโยงได้บ้างจะอยู่ยาวนาน และหากมีองค์ประกอบที่ดูเหมือนจะเป็นข้อเท็จจริง ความเชื่อนั้นก็อาจฝังรากลึกจนยากที่จะถอนออก อย่างเช่นทฤษฎีสมคบคิดว่าด้วยเรื่องของโลกแบนนี่แหละค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว